ฝากกดติดตามเพจนะครับ
เขา ก็คอ
เพจอะไรครับ
เพจอะไรครับ
ไม่รู้ว่ายังไม่สร้างเลยอะ
ไอ้เชี่ยคมที่ผาย
แต่อันนี้เล่นนายเล่นแบบยังไงนะแบบยิงแบบโหดๆแบบ10คิวขึ้นเนี้ยได้ไหม
ก็ไล่ยิงอะมัน
ไล่ยิงเลยใช่ไหม
ก็ไหวอะ
ครับโอเคครับ
พี่บอยพี่บอยต้อง
ก็เกมนี้ขอ20 คิวพอ
โอเคครับ
เดี๋ยวทำให้ดู30 คิวเลยทำลายสถิติใหม่เลย
ว่าโปรแล้วแต่30คิว
จบจบ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปแอบอยู่ในที่หนึ่งแล้วพวกพี่ก็ยิงกันนะเดี๋ยวผมนั่งรอโอเคปะ
เฮ้ย
ใครติ๊กบูทแคมป์วะ เอาจริงดิ
บูทแคมป์ดิ เอาดีเดี๋ยวให้โปรยิง
ให้โปรยิง
เฮ้ย
<laughs> ให้โปรยิง
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ก็ตายคนแรกอะ
โอ้ย ตีอย่างนี้กูโคตรกากเลย เบอร์คิดดูเบอร์หนึ่งเป็นผู้หญิงอ่ะยิงคมกว่าผมอ่ะผมหน้าขนาดไหนเป็นผู้ชายอ่ะ
โหเกินไปเพื่อน
นักรบบางระจันอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เฮ้ยไม่เกี่ยวเฮ้ยบนหลังคามี
เฮ้ย เฮ้ยมันตัด
อ้าว
บนหลังคา
ว่ะเพื่อน
ร่วงอ่ะ
มี
มันอยู่
อ๋อหอ
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อหอ
โอ้โหโดนว่ะ
เรียบร้อยดิ
โอ้โหเพื่อนถึงช้า
โอ้ยไม่มีปืน
ผมหล่นข้างล่างอะเมื่อกี้ เรียบร้อยดิจังหวะเนี้ย ไงเป็นไง
ไอ้ผมกันให้
เกินไป
-29
ให้เล่นยังไงวะน่ะ
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย โอเค
โอ้โห โอเคเลยมึงพาโดดอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ผมเก็บยานะผมไม่เก็บปืนเลยนะ
เฮ้ย ตายคนสุดท้ายเลยนะ
ผมไม่เก็บปืนเลยนะ
ตายคนสุดท้ายเพราะอะไรอะมันไม่ยิงไง อ้าวลงไหนอ่ะ กลางสามเหรอมันไกลไปปะลงนี่ไหม เนี่ย
ก็ได้แล้วแต่
ซัดเลยนั่นแหละขอบนั่นแหละ
เนี่ยเพื่อนอยากลงนี้ด้วยก็ได้เดี๋ยวลงตรงนี้ด้วย
อุ้ย แองกี้เบิร์ด
อย่าไปหย่องเว้ย
โดน เดี๋ยวโดนกูสอยไอ้สัตว์
ขอแค่มีปืนนะจังหวะเนี้ย
เนาะมาลุยมา
มีนะบนหัว
โดดเข้าไปขนาดหมัดส่วนเขายังแทบตายอะ เดดเคโดดแบบ pro player วะเอาเรื่อง
แยกไหม
ไม่มีคนว่ะเพื่อน
กดแยกมันจะลงช้าดิ เนี่ยเห็นไหมกูว่าแล้วถ้ากดแยกมันจะลงช้า
แยก ไม่มันจะลงเร็วพี่ถ้าเกิด
ไม่
กด
ต้องแยกให้ถูกวิธีมันจะลงเร็วขึ้น
แยก ใช่ใช่
ใช่ไหม มัน
เออพี่บอยให้ผู้หญิงสอนอีกอะ
เอาผู้หญิงสอนอะไร มึงจะแบ่งแยกผู้หญิงผู้ชายทำไม
อืมพวกเราเป็นบางระจันไง โดนนัดเดียวเองเชี่ยยิงไม่ต้องเกือบหมดแม็ก
เฮ้ยตึกวาย
ตึกวายคนเพียบเลยอะเพื่อน
แป๊บนึงพี่ตรงตัวดังสามทางหลังเราอ่ะมีคนหนึ่งโดดไปมันโดดพลาด
อืม
โอเค
มาตึกไว้ก่อน
Watch out!
ตรงนี้ผม mark นะ หา AR กัน
สามตัวก็ได้
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
ตึกวาย
ผมคุมโกดังสามนะพวกพี่ไหวไหม
เย็ดเท
กินมาเอ้ยส่วยสวยสวย
เฮ้ยแม่งไม่โดน เดี๋ยวซ้ำด่านฟ้าให้พี่หน่อย
ได้พี่ ข้างบนมีคนหนึ่งข้างบนมีคนหนึ่ง
เฮ้ยทำไมค้าง
หมดแล้ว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 
แป๊บนึงนะแป๊บนึงขอปิดการแจ้งเตือนก่อน
หมดแล้วครับหมดแล้ว
สุดยอด โหดเกิน
ตรงกำลังสามมันบวกกันอยู่อะพี่น่าจะบวกกับบอท
เฮ้ย ค้างเฉยเลยมาแล้วทุกคน
บวกกับบอทอยู่พี่กำลังสามคนเดียวนะคนเดียว
ดีแล้วไม่ตาย
ผมพร้อมแล้วว่ะ
อยู่บอท เฮ้ยกูคุยคนเดียวเหรอ
ฮะ
เฮ้ย ฟังเยอะฟังเยอะ
ผมบอกว่าอันนี้ตัวกระดังสามเหรอ
ป่าป่าครับป่า
เฮียเมื่อกี้กู
กระดังสามมีคนหนึ่งอ่ะ
คาโนสโคปอ่ะเฮียอัดคลิปไว้ด้วย
โอเค ป่ะเช็ดเลยพี่
โคตรสวย โคตรฟุก
กูไม่คมแบบเขาบ้างเลยวะ เดี๋ยวเขาเก็บเอาเก็บเอานั่งฟาร์ม
เดี๋ยวโกดังข้างหน้าเลย
อ้าวเบอร์สาม
Enemies ahead!
โอเคผมเข้านะ ผมขอสวยๆนะ
ตามครับตามโอเคโอเค
เฮ้ยผมได้เสียผมได้เสียละ
ไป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  กำลัง
อยู่ตรงหน้า
ระวัง
ไปกำลังไป
ผมหน้าพี่เลย
เบอร์สอง
กำลังไป หมดละหมดแล้วมั้ง
เกินไปเกินไปเพื่อนเกินไป เกินไปครับเกินไป
ไดต่อเลยเพื่อน เกมไว
เฮ้ยเถื่อน
ได้เลยเพื่อน ได้เลยได้เลยได้เลย
เถื่อนจังวะ
อ้าวสุดตีนนะบอกเลย เฮ้ยขอ red dot ได้ไหมครับ พี่เบบี้ดัก
เบบี้ดัก
ขอบคุณครับพี่เบบี้ดัก
เบบี้ดักเอามาจากไหนวะน่ะ
ผมได้ยินเสียงบ่อยผมได้ชื่อนี้บ่อยมากนะเบบี้ด็อก
เบบี้
ด็อกเหรอ
เบบี้ชาร์กไอ้เหี้ยมึงมาเบบี้ดักเหี้ยอะไรล่ะ
ด็อก ด็อกด็อกเออเชี่ยเบบี้เออเบบี้ชาร์กไอ้สัส
อืมมีแต่เบบี้ชาร์ก อืม
ต่อเติมต่อเติม
จะเล่นทั้งที
เป็นกูควายหรือกูควายวะเนี่ย
ทั้งสอง
ผมว่าน่าจะควายวะ
อ้าว
โอ้ย
หยอกหยอกเพื่อน
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
<laughs>
เอาอะ
เอาวะเอาวะเอาวะ
เอ้ยพี่ชายผมโหดนะเขาเคยถือสปาร์ตันไปสู้กับมดด้วยนะพี่ชายผมเนี่ย
มด
สปาร์ตา
พอผมยอมรับเลยว่า
สปาร์ตัน
มด
เออเขามด
อะไรคือ
ไอ้เหี้ย
มันไต่
มดอะพี่
เขามีแต่สปาร์ตาไอ้เหี้ยสปาร์ตัน
มด มัน มด หมดเฮ้ยปลาสปาร์ต้าไง
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
มดมันไต่แขนใช่ไหมพี่มดมันไต่
อย่าไปคิดมาก
อ๋อ
แขนปุ๊บเขาถือมีดฟันแขนเลยเว้ยโคตรเขาอ่ะตอนนี้ก็
ฟันแขนตัวเอง
เล่นแขนข้างเดียวเลย <laughs> ตอนนี้ก็
เอาเรื่องวะ
เล่นแขนข้างเดียวทุกวันเนี้ย
เอ้ยมดตายใช่ไหม
มดตายด้วยพี่ก็แขนขาดด้วยอะ
อืม
อะไรอะครับ
พอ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 
ไม่น่าอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้เลย หมายถึงคนพูด
เดี๋ยวกูไปใส่เอฟเฟกต์ให้นะ
รอดได้รอดได้เพราะพี่ชายผมเนี่ยแหละ
เฮ้ยพาราไดลงมาละ
คนลงมาแล้ว
โอเคโอเค
ใครจะยิงก่อน
เดี๋ยวมึงนะพี่ผมเข้ามาแล้วนะไปทางซ้ายผมปะ
อุ้ยขอโทษ
อืม
ฮัลโหล
ทำไมผมวาร์ปจังเลยอะ
พี่เป็นเจ้า ซ้ายมาละทางนี้ครับ
หมดแล้วเหรอ โอ้โหของไม่ค่อยมีเลยตัวเนี้ยบอทปะวะ
บอทบอท โปโลบูมนี่น่าจะโหดนะดูเห็นแม่งคิวเยอะชิบหาย
โอ้เพียบ
เออหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว
หินยาวนะไอยหินตั้งหน้า
หินหน้าหินหน้านี่
ใช่ใช่ใช่
ผมอ้อมซ้ายนะ หมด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 
น็อกไหมเหรอ
ไม่หมดไม่หมด
ยังเห
น็อก
ไม่หมด
ยังน็
รอน็อกก่อน
น็อกน็อก
อกอยู่นะ
น็อกก่อนน็อกก่อน ถ้าผมต้องรีบเข้าพาราไดซ์ด่วนเลยอ่ะไม่มีที่กำบังเลย
เก็บของกันดิ
เขาด่วน
<laughs>
ยืนเก็บของแบบ
เข้าเข้าเข้าดิเข้าดิเฮ้ยเข้ากันดิ
เข้าไหน
เฮ้ย
สาม
เข้าไหน
เข้าดิ
ล้มหนึ่งอะของจริง
เออเข้าพาราไดซ์ไม่ยอมเข้ากัน
อืม
เก็บของไงเฮ้ย
ผมก็อุตส่าห์ดูต้นทางให้กะจะดู
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ของอะไรสักหน่อย
ไปปาระเบิดเข้าไป
อ้อมอยู่นะ
อุ้ยเหี้ยระเบิดติด
เอ้า
ระเบิดตัวเองดีนะไม่ตายแม่งเอ้ย
อุ้ย
หมดยังหมดยังครับหมดยังครับ
เกือบบึ้มตัวเองแล้ว
โหดหนวดหนวดหนวด
โคตรโหด อุ้ยเก็บอะไรเนี่ย
โคตรโหดเป็นไงระเบิดหลอกระเบิดหลอก
คือสูตรใช่ปะ
เอ้ยมันคือสูตรทุกคนไม่รู้หรอก เห็นไหมมันงงเลยเมื่อกี้
ถ้านอกเมื่อกี้คือแบบ นั่งรอยาว
ไม่เป็นไรกดทีมใหม่ก็ได้
ๆเฮ้ย
อืม กูว่าต้องกันอย่างดีเลยเบบี้ดักเนี่ย
เอ๊ะ เขาชื่อฮอปฮอปเอ๊ะแต่อ่านว่าอะไรวะเฮฮอปฮอปฮอปอ่านว่าฮอป
<laughs> คืออะไรครับ
ฮอปดัก
ไม่ผมเรียกเบบี้ดักนะน่ารักดีชอบ
ชื่อเหรอ
เฮ้ยชงให้ก็มาว่ะต้องเล่นต่อแล้วป่ะ
อะไรเหรอ
ผมไม่ต่อนะ
ชื่อเหรอ
ฟัง
ผมเขินนะเว้ย้
โหแม่งเอ ยอะไรเหรอด้วย
ไม่ อะไรอะไรผมฟังไม่ทัน
ไม่ต้องเล่นละ
เดี๋ยวผมฟังไม่ทันจริง
ไม่ต้องเล่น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 ต่อไปอะ
โอ้ เขินเลย
ๆอะไรวะ
อืม
เฮ้ยโทษทีผมฟังไม่ผ่าน
ผมไม่ฟังดีกว่าไม่ต้องฟังแล้ว
เฮ้ยพี่ตรงนั้นอะไกลมาก เออนู่นนู่นนู่น
ลุยกันต่อพี่ พร้อมแล้ววะ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ลุยต่อปะ อืมพี่เขาคมกันจริงเหรอผม
เออตั้งแต่แย่งหมดละ
ก็เหมือนหมา ผมก็เหมือนหมาแหละวิ่งวิ่งตามเจ้าของ เจ้าของสั่งอะไรก็ต้องทำตาม
ใครอะเจ้าของ
เบอร์หนึ่งใช่ป่ะเจ้าของเหรอ
เออ <laughs> แล้วแต่เลยเพื่อน <laughs>
เขาไม่เล่นกับเราด้วยดูดิ
เออ
ไม่ต้องไปเล่นด้วยละเข้าหลังอะ
เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ปล่อยเขาไป
คนเหลือเยอะจังเลย
เฮ้ยผมว่า ผมจะไปเล่นกีตาร์แล้วอะขี้เกียจเล่นเกมแล้ว
ไปเลย
แต่ว่า
ทิ้งของดิ
แต่ว่าผมพูดเป็นงั้นนะผมเล่นกีตาร์ไม่เป็น
อุ้ย ตายห่าละคนนี้ชื่อบูมอ้าวมีเพื่อนมาช่วยเนี่ยเอ้ยตีลาวอะลาวหรือกัมพูชาวะ
ที่กาวมันจะมาไหมตรงกาวอะตรงเนี้ย เมืองทัดมอกเนี่ย
อะไรของมึงวะ
เอ้ยมีอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เมืองทัดมอกอะ
อุ้ย
เฮ้ยคน
อุ้ย
พี่เซ็กพี่เซ็กซี่พี่เซ็กซี่พี่เซ็กซี่กลับมาเลยพี่
ตายปะ
บอทปะ
อะไรไม่มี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 
อ๋อบอท
ไม่คือเมื่อกี้ดูตรงโกดังอยู่ไง
ยอด อ๋อ
แล้วแม่งบอทมารัวปืนใส่ตกใจ อยู่ๆก็เกิดต่อหน้าเฉย
ไอ้โปโลมันไม่ตายสักทีวะ
เพื่อนนั้นอะมันมี
โหขนรถยังไว
ให้เราเหลืออะไรบ้างอ่ะ
เหลือกล่องเปล่าครับ
อืมโอเค
เฮ้ยมอไซค์
Marked a location.
กูจะเฮ้ยทำไมวะ
มันตกใจอะพี่
เฮ้ย
โอ้มีคนขับมา
เฮ้ยมอไซค์ไง
เฮ้ยเฮียตกใจกว่าตอนเร่งนี่แหละ
แต่ละคน
มีใครจะไปแว้นปะ
ให้ผมขับเลย
พี่ออกเลยผมขับเอง
ให้ผมขับเลย
ผมขับเองผมขับเอง
นี่ครับ ไปดูคลิปผมใน YouTube ได้นะครับ
เอ้ ย
โอ้ยเช็ดแค่
คลิปมอไซค์นะครับคลิปมอไซค์คันนี้นะครับ ติดตามได้ใน YouTube นะครับ
พาขับไปแบบโดนยิงล่วงอะดิ
ทำไมต้องดูอ่ะ
อยากโดนอย่างเงี้ย
1 2
บนเขามาปุ๊บกูตายก่อนเลย ไม่มีเสียงเครื่องดับเลยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
มีดิ เอ้าใครเสยใครเสยกันแล้ว
โอ้ย
เราวิ่งไล่ยิงเลยนี่หว่า
เราอยู่กลางวงอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยพี่
โอ้โห โอ้โห ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม
พี่เซ็กซี่กู
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเหี้ยจบเลย เอาเบอร์หนึ่งมาช่วยผมมา หยอกหยอก
เฮ้ยมุมเราดีทำเลยเราเฟี้ยว พี่เซ็กซี่เอ
ตายแบบงง้ๆ
ย
ล็อกสองตัวเลยวะ
อยู่ไหนอะ
จังหวะเหินไปพอดีนะพี่
อยู่ไหนพี่มาร์กได้ป่ะผมจะเข้าแบบโง่ๆเลย ไปเชียร์หน้าเลยดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันอยู่ซ้ายบนวะ ปืนขึ้นซ้ายบน
อยู่ล่าง อยู่หน้าข้างหน้าผมสองตัวตรงนี้
ซ้ายขวาเลย
เออก็มาดิครับ
เฮ้ยเอาเรื่องวะ
เฮ้ยไม่ตายวะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณแม่น ถ้ามันแม่นนั่นแหละถูกแล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องวะโหดวะ
เฮ้ย
โอ้โห
smoke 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 มัน
หมดเหรอ
โอ้โห
smoke ปิดยังเอ้ยหมดหมดหมดเลยหมดเลย
หมดดีเมื่อกี้ที่ ระเบิดใครอะ
ระเบิดผมครับ
เบิร์ดสุด
ไม่หมดไม่หมด
หมดปะเหลื
ไม่หมดนะไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ออีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
เหลืออีกตัวใช่เพราะว่าตรงนี้หนึ่งตรงนู้นสองก็เหลืออีกตัว
หน้า
มาละหน้าละมาหน้าผม
ตรงหินอะ
Watch out!
หน้าผมนี่คือหน้านั้นใช่ปะ
นี่แหละตรงนี้
อืม
อยู่ไกลๆเลย
เอาไง
หลังหลังหลังมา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 
มองไม่เห็นอะ
เจ็บหนักเลยไม่ตายวะ
พี่บอยสวย ครับครับเอ้ยมันมาใกล้ผมละ
เลียวเลียวหน้าพี่
ผมอยู่หลังเขา
ตัวไกลสุด
โอ้ยเลียว
พี่บอยผมสอนอยู่
ยิงดิเอ้า เออ
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
อ้าวทำไมตรงนี้ไม่ได้อะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
หลังมาฮัลโหล
โอ้ย
หลังมาหลังมา บนเขามา
เอออีกตัวนะมีอีกตัวนะ
ครับพี่
ระวังบนเขา
อุ้ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้โหโคตรมัน
โหโหน็อกไปโคตร
นี่ไง
ทอง
เยอะอ่ะ
บนตัวบนเขา
เอาเรื่องวะ
มันมาแจมมาเมื่อกี้ โดนยิงเลย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหตายก่อน
9ตัวเลยเซ็กซี่อ่ะโคตรเถื่อน เดี๋ยวก่อนไปนี่
โอเคขอบคุณมากครับเทเลด้วย
พี่เซ็กซี่
ก่อนไปนี่ผมขอเอาไปลง
อ้าวพี่เซ็กซี่ไปแล้วเหรอ
YouTube ได้ปะ
ลง YouTube ช่องไหนอะ
ฮัลโหล ได้ไหมผมขอเอาไปลงได้ไหม ผมเพิ่งหัดทำ
สกิททีวี
ขอ
ช่องอ่ะ
ครับ
ขอขอขอ เฮ้ยมีช่องด้วยเหรอ
สกิททีวีครับ
เดี๋ยวผมจะไปกดซับให้
เอออย่างนี้ผมเพิ่งหัดทำไงผมขอเอาไปลงได้ไหม
ส กิททีวีครับ
สกิททีวีเฮ้ยใช่เหรอ
สะกิดหน้ามึงดิ
เหี้ยเป็ดโอเคขอบคุณมากครับเทเลด้วยไปละ
ครับผมครับ
ครับครับ เจอกันชาติหน้าเลยครับ กูไม่ได้แอดมือไว้ โอ้พี่
โอ้แม่งรีบออกว่ะ